ไอ้แหลม เอ้า เป็นไรอะเพื่อน เกิดอะไรขึ้น
กู
อย่าบอกนะว่ายอดไม่ทะลุเป้าอะ
ไม่ใช่
เป็นอะไร
ลิเกเยอะเกินตังค์ไม่พอจ่าย
ก็กูบอกแล้วอย่าหามาเยอะ
ขนมาแก้วตาเพชรน้ำหนึ่งเกศชัยวัฒน์
เป็นไงล่ะ
มึงก็มาอีก
เอาน่ะนานๆทีมีงานก็ช่วยๆกันไปก่อน
บอกพี่น้ำถ้าจ่ายตังค์ขอเป็นตังค์เหรียญนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เวลาจะจ่ายค่าตัวกูจะโปรยเอา
นานๆทีจะได้มารวมตัวกันเนี่ยหาโอกาสดูแบบนี้ได้ยาก
ใช่หาโอกาสดูแบบบางทีมีตังค์เป็นแสนอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูอย่างนี้นะครับเพราะว่าลิเกไม่ถูกกันนะครับ
<laughs> ไอ้บ้า เอาความจริงมาพูด <laughs> กลางคืนเราว่างแล้วเผื่อเขาจะหาต่อ
หาได้แม่กลางคืนว่างนะครับ 19,000 ทำกับข้าวกินกันเองด้วยอ่ะ
ถุย ถูกไป
เรื่องของเรื่องกูทะเลาะกับหลวงตามา
อ้าวทะเลาะอะไรอีกล่ะโอ้โหเรื่องเก่ายังไม่เคลียร์เลยเอาเรื่องใหม่อีกแล้ว
เรื่องไม่น่าเป็นเรื่องเลย
เรื่องอะไรเราเพื่อน
หลวงตากำลังจะฉันเพลยังไม่ทันฉันลุกขึ้นชี้นิ้วถามเลยบอกเฮ้ย
ทำไม
ไอ้ลูกศิษย์คนไหนเห็นไข่หลวงตามั่ง
ฮะ
กูเป็นคนซื่อนะ
เอ้าแล้วแกเห็นหรือเปล่า
เห็นกูก็บอกว่ากูเห็น
แล้วเห็นที่ไหน
ตอนหลวงตาขึ้นไปตีระฆังบนหอระฆัง
ไข่อะไร
ลูกไข่นี่ดำเมี่ยมเปลือกไข่เหี่ยวเหี่ยว
ไข่อะไร
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้
เขาลืมบิณฑบาตไว้ไปแขวนไว้ที่หอระฆังมันตากแดดมันก็เหี่ยวก็ดำอย่างนั้นน่ะ
ตกใจหมดเลย
กูบอกกูเห็นไข่พะโล้หลวงตาแค่เนี้ย
เป็นไง
หลวงตาตีกูเป็นเอาตาย
เอ้าตีเรื่องอะไรอ่ะ
ดีนะกูไม่บอกกูเห็นคอเป็ดพะโล้หลวงตาด้วย
ไอเวน
ตี
ไม่มี
เรื่องเห็นไข่เนี่ยดูสิเนี่ยเวรแท้ๆแล้วมึงเป็นไรเนี่ยมานั่งเครียด
ก็ทุกวันนี้เนี่ยชีวิตของฉันจรัญเนี่ยฉันโชคดีเหมือนกันที่ยังมีแม่แล้วก็มีเองเนี่ยแหลมเนี่ยเป็นเพื่อนถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะไม่มีพ่อแล้ว
ใช
แต่ว่าฉันเองเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมชีวิตของเราเนี่ยมันช่างตกต่ำโชคชะตาเนี่ยทำไมมันไม่เข้าข้างเราสักทีหนึ่งเกิดมาจนแม่นี่ก็แก่ชราลงทุกวัน
่ ใช่
เราก็ฐานะยากจน
อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนแม่ทำไมมาอยู่วัด
ฉันอยากรู้
ไม่ไปถามแม่หรอ
ไปถามแม่เหรอแล้วแม่จะว่าหรือเปล่า
เดินทางไปถาม น่าถามเฮ้วันนี้แม่อารมณ์ดีเห็นร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไม่คะอยู่อารมณ์ดีวันนี้
ไปด้วยกัน แน่ใจนะเอาไปด้วยกัน
ไปเลย